เติมคำว่า สูงกว่า เตี้ยกว่า สูงเท่ากัน สูงที่สุด หรือเตี้ยที่สุด ช้างเป็นยังไงคะ เราดูภาพช้าง มีสัตว์ชนิดใดที่สูงกว่าช้างไหมคะ ไม่มี ดังนั้นก็คือช้างเป็นยังไงคะ สูงที่สุดหรือเตี้ยที่สุดคะ ช้างสูงที่สุด